จากกระแสความฮอตในโลกโซเชียลของน้องลิซ่า ลูกลิงชิมแปนซีวัย 5 เดือนเศษ ที่ถูกรับมาอนุบาลด้วยการดูแลเอาใจใส่เลี้ยงดูเหมือนกับ baby จนกลายเป็นความผูกพัน และด้วยความน่ารักขี้อ้อนจึงทำให้มีคนติดตามมากที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบเน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอกมาเยี่ยมลูก อุ้ย
นี่ค่ะนี่ค่ะลูกสาว
อุ้ยลูกสาวอะคะ
ใช่ค่ะ น้องลิซ่าค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตอนนี้อายุ5 เดือนครึ่งค่ะ
5 เดือนครึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะตั้งแต่วันแรกค่ะ
โอ้โห
ใช่เพราะว่าพอดีว่าตอนออกมาเขาโดนแม่เขาใช้ความรุนแรงนิดนึงอะค่ะเอานิ้วแหย่เข้าไปในอวัยวะเพศอะค่ะจนอักเสบแล้วก็บวมเราก็เลยต้องเอาออกมารักษาเองอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ5 เดือนนี่ดูแลกันยากไหมคะ
ไม่ยากเลยค่ะเหมือนเด็กมากเลยค่ะใช่เลี้ยงง่ายสุดๆเลยค่ะ
เออ ค่ะกิจวัตรประจำวันในการดูแลลิซ่าของคุณเนี่ยค่ะ
ก็เลี้ยงเหมือนเด็กทุกอย่างเลยค่ะกินนมก็กินนมเด็กค่ะกินนมผงเด็กแล้วก็อาบน้ำกินกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างเหมือนเด็กหมดเลยค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ แล้วความฉลาดของเขาแบบตอนนี้เริ่มรู้เรื่องไหมคะ
ฉลาดมาก จริงๆตอนนี้เริ่มรู้เรื่องแล้วนะคะหนึ่งก็คือเรียกชื่อแล้วก็หันและ
อ่า
สองก็คือเวลาเห็นของอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าเล่นยังไงของเล่นชิ้นนี้เล่นยังไงแล้วก็จำได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ งั้นไหนๆมาแล้วเราต้องขออนุญาตลองอุ้มซะหน่อยเพราะว่า
ได้ค่ะ
เราอยากลองอุ้มลองดู
แต่เวลาอุ้มต้องมีผ้านะคะ
อ๋อแม่บอกต้องมีผ้าคุณผู้ชมเพราะว่าน้องติดผ้าเป็นเด็กติดผ้า
<laughs>
อันนี้ก็คือเปรียบเสมือนคุณแม่
ใช่ค่ะ
เป็นคุณแม่ อ้า อ้า อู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  อูอู นี่ ดู อืมอืมอืมอูอูเหมือนอุ้มเด็กน้อยๆอ่ะแดงๆนี่ทำไมถึงแบบว่ามารักเจ้าตัวนี้ได้แบบรู้สึกว่าแบบต้องดูแลเขาตั้งแต่วันแรกที่เห็นเรารู้สึกว่าแบบเขาเจ็บเขาปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเน่
ใช่เขาเจ็บเขาปวดแล้วก็เกิดมาเนี่ยเขาตัวเล็กกว่าตัวอื่นด้วยค่ะที่เคยเกิดมาใช่
อ๋อแล้วคุณเบเน่เองตัวเองก็เป็นคนรักสัตว์อยู่แล้วไหมคะ
ใช่จริงๆก็เลี้ยงสัตว์ทั่วไปเป็นแบบฝ่ายอนุบาลสัตว์มากกว่าอะค่ะใช่สัตว์เล็กๆเสือ
อ๋อ ค่ะ
ลิงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดูแลนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมความน่ารักของลิงชิมแปนซีทำให้แบบเหมือนคุณเบเน่ถูกใจอะไรตรงไหนคะ
ใช่ โอ้แบบเหมือนแบบได้เลี้ยงเด็กเลยอะแล้วแบบโอ้โฮเห็นแล้วแบบพอจริงๆตอนแรกก็แบบเออแบบเฮ้ยเออแปลกดีแบบเหมือนคนจริงๆอะไรเงี้ยพอเริ่มแบบเราก็เรียนรู้จากเขาเขาก็เรียนรู้จากเราอย่างเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าหลงรักขึ้นทุกวัน
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
จนตอนนี้คือแบบขาดไม่ได้เลย
ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไหมคะ
อยู่ด้วยกันตลอดค่ะ
คุณเบเน่บอกว่าน้องเพิ่งตื่น
ใช่ค่ะ
ลิซ่าเพิ่งตื่นอันนี้เดี๋ยวจะต้องทำอะไรกับเขาบ้างคะเนี่ย
เดี๋ยวต้องพาเขาไปอาบน้ำค่ะเริ่มถึงใกล้ถึงเวลาอาบน้ำแล้วค่ะ
ใกล้ถึงเวลาอาบน้ำแล้วก็จะมี
ใช่แล้วก็จะกินนมใช่
กินนมอีก ดีเลยงั้นเอามาเป็นพี่เลี้ยงคุณแม่ช่วยคุณแม่เลี้ยงลิงชิมแปนซีหน่อยคุณแม่เบเน่ไปเดี๋ยวเราพาไปอาบน้ำกันไป
ได้ค่ะ
ในขณะที่คุณแม่ไปเตรียมอุปกรณ์อาบน้ำดิฉันก็เป็นพี่เลี้ยงจำเป็นในการที่จะพาน้องลิซ่า ไปอาบน้ำคุณผู้ชมนมพร้อมน้ำก็พร้อม แล้วก็เลยต้องเข็นมาแบบนี้ สวัสดีค่ะ นี่อาบน้ำลิซ่าคืออาบเหมือนเด็กเลยไหมคะพี่คะ
ค่ะ เหมือนกันค่ะ
เราต้องผสมน้ำ
ใช่ผสมน้ำอุ่น
เห็น น้ำอุ่นในอ่างอาบยากไหมคะลิซ่าค่ะพี่
ไม่ยากค่ะ
พี่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการอาบน้ำ
ถ้าจั บถูกหลักก็ไม่ยาก จ้าจ้ะ
วิธีการอาบน้ำเขาคือต้องเริ่มตรงไหนอะไรยังไงคะพี่
ค่ะล้างเช็ดหน้าก่อนค่ะ
อ๋อเช็ดหน้าก่อน
เช็ดหน้า
นี่ แต่ปกติชิมแปนซีทั่วๆไปเขาจะอาบน้ำไหมคะพี่ตาม
ถ้าตามธรรมชาติเขาจะไม่ลงน้ำค่ะชิมแปนซีเขาจะไม่ชอบน้ำแต่อันนี้คือลิซ่าเขาอาบทุกวันเขาก็จะชินใช่ค่ะ
อาบจนชินแล้วอาบมาตั้งแต่เด็กน้อย โลอ๋อ อย่างนี้ ต้องไกลหน่อยไหมคะพี่หรือว่าใกล้ได้ ขอจักรแล้หน่อยนะ จักรแล้หน่อยนะ step ต่อไปก็คือให้ลิซ่ากินนม ได้เวลากินนม นี่ ลิซ่าก็ไม่ยอมกินนมต่อไปแล้วคุณแม่คะอันนี้กินน้อยไปไหมคะวันนี้
ไม่ค่ะพอดีตอนเช้ากินแล้วอะค่ะ
อ๋อยังพอได้ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเขาต่อกล้วยอยู่ดีอะค่ะ
อ๋อต่อกล้วยคือจริงๆอ่ะลิซ่าเดี๋ยวก็อีกแป๊บนึงก็จะนอนแล้วแต่ทีเนี้ยเราอยากเห็นความฉลาดของลิงชิมแปนซีคุณผู้ชมเราก็เลยแบบเอ๊ะจะได้ไหมจะฝึกน้องได้ไหม คุณแม่ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งฝึกจ้ะ <laughs> น้องยังเล็กมากแต่คุณแม่บอกว่าจะมีอีกตัวหนึ่งให้ได้เห็นกันใช่ปะ
ใช่ค่ะชื่อพี่อาร์มค่ะอันนี้เก่งมากฉลาดมากๆค่ะแบบแทบเหมือนคนทุกอย่างเลยค่ะขี่จักรยานได้อะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยใช่ฟังภาษาคนก็รู้เรื่องบ้างอะค่ะใช่
ว้า อุ้ยแล้วเขาเรียนรู้จากอะไรคะคุณเบนนี่ค่ะ
ก็คนเลี้ยงอะค่ะใช่เวลาคนเลี้ยงพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบจำแล้วเขาก็จะแบบทำตาม
เดี๋ยวให้ลิซ่าพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปดูพี่อาร์มพี่อาร์มนี่น่ารักมากรับรองว่าเราจะได้เจอลิงที่ฉลาดอีกตัวหนึ่งที่เราเคยเจอมาเลยอะค่ะ นี่คือพี่อาร์ม
ครับผม
พี่อาร์มนี่คือเป็นพี่น้องกับ ลิซ่า
ครับพ่อเดียวกันแต่คนละแม่ครับ
อ๋อแต่นี่ได้ข่าวมาว่าคุณแม่ลิซ่าบอกว่า พี่อาร์มนี่ฉลาดมากพี่พลเขาทำอะไรได้บ้างคะ
ครับผม ก็หลายอย่างครับจะมีขี่จักรยานคือว่าจักรยานนี่ว่าของโปรดเขาเลยครับสวัสดีครับมาเร็วครับ
จ้ะ อ๋อ มีดุมีอะไรไหมมีแบบว่าเหมือนเขาแบบอารมณ์เด็กๆอ่ะไม่อยากทำตามอย่างเงี้ย
ก็มีเหมือนกันครับอย่างนี้เพราะมัน เขาเริ่มโตเริ่มนี่แล้วพละกำลังเขาก็เยอะครับ
ค่ะ อ๋อก็จะมีบ้างอะแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวให้ดูว่าเวลาพี่อาร์มเขาทำกิจกรรมต่างๆตามคำสั่งที่พี่พลบอกเนี่ยเขาทำยังไงอะลองเลยค่ะพี่พลค่ะ
ครับผม ครับผมได้ใส่เสื้อเร็ว
อ้าว
ลุก
เออาถอดเสื้อนี่ยังไงเนี่ย เออ ใส่เองได้ถอดเสื้อเองใส่เองได้
ข้างหนึ่งเร็ว
ชมลุยกองข่าวทาง True4U ช่อง 24 แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า